เนี่ยมึงซ่อมของเขาเสร็จยังอ่ะ
ยังไม่ได้แกะเลย
ไม่ได้แกะเลย
ถามกันตอนนี้มีอะไรบ้าง
มีมุดออกแล้วน่ะตีตีอย่างนั้นน่ะร้อนร้อนร้อนอ่ะ ปืนอย่างนั้นเลยอ่ะ
อืม
ตีซ่อมไปหมดแล้ว เมื่อวานนี้ก็เจอไปตัวหนึ่งนะ ไม่มีนี่อยากไม่มีนี่ ซื้อก็ไม่ซื้อ ปล่อยเขา เราก็ต้องทำ หน้าที่เรา มาก็จะเอาเนี่ยจะหาอะไร
อืม
ตีเนี่ย คือของตัวเองก็ต้องขาย มีลูกปืนใส่ก็ต้องอยู่อย่างนั้นน่ะ จนกว่าเราแกะล็อตใหม่
อืม ช่างใหญ่ช่างใหญ่ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ทำเกียร์ทำเกียร์ ช่าง ขมักเขม้นขมักเขม้นหน้าดู อืม ป๊อกแป๊ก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 